จุดแข็งของเราแน่ๆคือเราทำเองโดยคนไทยเพื่อคนไทยแล้วก็เพื่อชาวโลก
เขาได้ทำการศึกษา ข้อมูลมาอย่างลึกซึ้ง มีการทดสอบ ได้วิเคราะห์วิจัยทำการตลาด แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะในงานที่เขาทำ
ซึ่งจะเป็นผลให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถลด
ผลงานขึ้นมารับรางวัลเลยนะคะ อินโนทรีค่ะ คุณพิสิทธิ์สิทธิชาวพันธ์ คุณณัฐฐานศรีวัฒนสุขค่ะ เพื่อความสวยงามของภาพนะคะ ขอ จัดลำดับค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ คุณสุประชัยเจรวนนท์ค่ะ กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ เชิญตรงกลางค่ะ รู้สึกว่าจะเกิดปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะ ห้าแสนมันหารสามเนี่ยหารลำบาก ถ้าหารสี่ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เท่าได้เท่าเท่ากันลงตัวไม่มีเศษ ค่ะ
คือเงินจำนวนนี้นะฮะผมว่ามอบให้กับทีมงานฮะ เป็นสวัสดิการของ ของพนักงานที่ช่วยกันทำงานนี้ขึ้นมาไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะทุกๆคนมีส่วนร่วม งั้นเงินจำนวนนี้จะเป็นของทุกๆคน ครับ
เหนื่อยไหมคะกับกับการสร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมา
ก็ก็เหนื่อยพอสมควรครับเพราะว่าที่นี่ ถือว่า High Quality นะฮะในการคัดเลือกต่างๆเนี่ยนะครับ กว่าจะเข้ามาได้ด่านนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง True นะฮะที่ให้เกียรติให้โอกาสทางทีมงานผม ชนะเลิศในวันนี้นะครับ
อธิบายหลักการทำงานของนวัตกรรมให้เราฟังสั้นๆได้ไหมคะ
คือจริงๆเราต้องภูมิใจในทีมงานของเราซึ่งเป็นคนไทยนะฮะแล้วนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมระดับโลกนะผมคุยได้เลยว่าระดับโลก เราเป็นที่หนึ่งของโลกฮะตอนนี้ นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ย คนที่คิดได้คนแรกคือคนสวิสเยอรมัน เราเป็นคนที่สองที่คิดได้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แล้วเราขณะนี้ต่อยอดมาถึงเวอร์ชั่นที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วฮะ ตอนนี้เราต้องคุยได้ว่าเราเป็นผู้นำของโลกนะครับ แล้วเรา สามารถใช้แอปพลิเคชันอันนี้ใช้ในฟาร์ม ซี พี ซึ่งใช้อยู่ สี่แสนห้าหมื่น หลอดนะฮะ แล้วเป็นนวัตกรรมเดียวของโลกด้วยฮะที่สามารถหรี่ฟลูออเรสเซนต์ได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่มีใครทำได้ครับ นอกจากของเราครับ
ปกติแล้วที่เราหรี่ไฟแต่ว่าค่าไฟไม่ได้ลด แต่ว่าถ้าใช้ระบบนี้พอหรี่ไปค่าไฟลด
ครับค่าไฟลดครับนะฮะลดตามส่วนเลยฮะเรามี power loss ในไลน์ประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างฟลูออเรสเซนต์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะ ค่าไฟต่อดวงต่อปีที่ สิบสอง ชั่วโมงนะฮะ หกร้อย บาทครับ ท่านเห็นไหมฮะป้ายปตทใหญ่ๆนะฮะ มีหลอดอยู่ สองร้อย หลอดฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อดวงต่อปีนะฮะ ผมลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือ หกหมื่น บาทนะครับ แล้วตอนนี้ปตท ก็ลดได้ประมาณสัก สี่สิบ ล้านบาท เฉพาะ station หนึ่งร้อยสี่สิบหก ที่นะฮะ ครับ
แต่ก่อนบางคนอาจจะมีความคิดว่าถ้าจะประหยัดไฟเนี่ยคือเปิดดวงปิดดวงเปิดดวงปิดดวงแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่อันตรายด้วย วิธีการนี้ดีกว่ามาก
คือปกติแล้วเปิดดวงปิดดวงเนี่ยมันไม่ได้ยูนิฟอร์มของแสงนะฮะ ถ้าเราเปิดนะฮะ ทุกดวงแต่ว่าเรา control แสงให้อยู่ในระดับที่ standard ปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาดีไซน์นะฮะเขาจะดีไซน์ overlux คือความสว่างจะสว่างเกินไปฮะ เราจะสามารถที่จะลดได้โดยใช้ power controller ของ PSJ Energy Save เนี่ยครับ
หมวยทราบจากทีมงานว่าอย่างสมมติว่าเราตั้งไฟและถ้าช่วงนั้นเป็นช่วงที่มืดนะคะเป็นช่วงที่ไม่มีคนมา เราสามารถที่จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยที่สายตาเราเนี่ยไม่ไม่รู้สึกถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ มีมีอยู่ข้างเขาเรียก perceived light นะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าแสงลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ คุณไม่ทราบหรอกฮะเพราะว่าเรตินาของตาของคุณเนี่ยไม่ไวพองั้น margin ที่เราได้ขั้นแรกเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านไม่รู้ท่านไม่ทราบแล้วผมเคยทดลองหลายที่แล้วฮะ นะฮะลองหลีให้ดูเอ๊ะ เออแสงลดเปล่าไม่ลดหรอกครับ
คนไม่รู้สึก แต่ว่าค่าไฟ ลดลง นะคะนี่คือสิ่งที่เราได้จากงาน
นะฮะ
ค่ะ ถามทีมงานบ้างได้ไหมคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะระหว่างที่ช่วยกันพัฒนาผลงานนี้ขึ้นมา
ก็ทางทีมงานนะคะก็ต้องขอบคุณ เอ่อ อาร์ แอนด์ ดี Director คุณฉัตรชัยบัวทองศรีซึ่งเป็นผู้ที่เป็นผู้นำอะนะคะทางด้านเทคโนโลยีคิดค้นตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีทีมงานเบื้องหลังอีกเยอะเลยนะคะที่กว่าที่จะได้มาเป็นผลงานอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราได้เรียนรู้อะไรผ่านช่วงเวลาที่สร้างสรรค์ผลงานใช้เวลากี่ปีคะ
ผลิตภัณฑ์นี้ใช้เวลามา สิบ ปีนะคะในการพัฒนาจนถึงเวอร์ชันที่ สิบสาม นะคะจนในปีนี้เราเริ่มทำการตลาดนะคะแล้วก็จะเผยแพร่นะคะความรู้เรื่องเกี่ยวกับการควบคุมหลอดไฟนะคะ
ค่ะ
ในปีนี้เป็นอย่างจริงจังอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทีมงานอีกหนึ่งท่านค่ะ ค่ะ
ผมก็ รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของทีมงานที่ อยู่ในระบบที่การอนุรักษ์พลังงานมีส่วนช่วยโลกของเราให้ลดโลกร้อนไปอีกทางหนึ่งนะครับ
ตอนนี้การทำการตลาดของเราไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างคะ
ครับตอนนี้เรา เรากะจะ go inter นะฮะ
ค่ะ
คือตอนนี้เรากำลังขอ ซี อี อยู่นะฮะเราจะส่งไปยุโรปตอนนี้เราแปลเป็นสี่ภาษาแล้วฮะคือไทยอังกฤษ ฝรั่งเศสเยอรมันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ผมก็หา partner อยู่ในต่างประเทศเพราะเราต้องเข้าใจอย่างว่าเราหัวดำนะฮะไม่ใช่หัวแดงจะไปทีจะไปขายเมืองนอกมันลำบาก
ค่ะ
งั้นเราต้องมี partner ตอนนี้ก็ยังหาผู้สนับสนุนอยู่นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะไป ประกวดระดับโลกนะฮะเพราะผมคิดว่าของเราเนี่ยเป็นระดับโลกผมจะไปประกวดระดับโลกให้ได้ฮะเพื่อที่จะเอาชื่อเสียงมาให้คนไทยนะครับว่าคนไทยก็มีความสามารถไม่แพ้ต่างประเทศครับ
และเราเชื่อว่าผลงานนี้จะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและขอชื่นชมอย่างสูงค่ะนี่คือ Best of Inno Tree ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ